สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเอมี่มี่นะคะ แล้วก็
นายกิ้งเหมือนเดิมครับ
โอเคค่ะ เกือบจะจำชื่อได้ละเกือบได้ละอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
คืออยู่อยู่กันมาสี่เดือนถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ ไม่อยากพูดอะไรอะครับ
คือเราไม่ค่อยได้เข้ารายการคู่กันไง ก็เลยจำไม่ค่อยได้
อ๋อเหรอ
เพิ่งจะเข้าด้วยกันเนี่ยประมาณสามสามวันใช่ป่ะหรือสี่วัน วันนี้วันที่สี่
ก็ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เอมี่บังคับอะครับก็อากิ้งต้องเข้าตลอดเลยอะ โอเคครับเป็นไปตามนั้นนะ
<laughs> โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตรายการของเรากันอีกแล้วนะ
ใช่ครับผม
วันนี้เราถ่ายทอดสดกันบ้าง
วันนี้จะเป็นช่องสองรัวๆเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาครับสี่โมงเย็นนะ TGPL Play with You ครับ
ค่ะ ส่วนตอนประมาณหกโมงเย็นนะคะ ก็จะเป็น World Tank TGPL Tournament นะคะประจำเดือนสิงหาคมสิงหาคมนะ
มาคนเดียวก็เปรี้ยวได้
ใช่แล้ววันนี้ก็เก็บแต้มกันเป็นวันที่หกแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้แต้มเยอะขึ้นไปกว่าเดิมนะ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็
ทุ่มหนึ่งครับจะเป็น จี จี พี FIFA สามออนไลน์ TGPL Tournament ครับเออดีแล้วแล้วผมจะจำเป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวไงเพราะว่าแข่งอะไรก็ต้องทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ใช่ไหม
อ่า <laughs> ใช่ ต้อง
พอเป็นเกมฟุตบอลมันก็เป็นครับอย่างเงี้ยมันก็ ขัดปากนิดนึงครับ
อ๋อ
อ่าก็วันนี้สู่รอบสามสองทีมสุดท้ายละ
อันนะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ ก็เจอกับ Point Blank League ซีซั่นซีซั่นสี่นะ
ซีซั่นสี่ครับ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นใครมั่งจำได้ปะ หรือว่าเราจะค่อยไปลุ้นพร้อมกัน
ไปลุ้นเอาในรายการดีกว่าไปลุ้นเอาในข่าวครับ
ใช่แล้ว ในข่าวก็มีเขียนนะคะ ว่าวันนี้เราถ่ายทอดสดอะไรกันบ้างนะ
ใช่ครับ
เข้าไปดูได้ที่ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที พี แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ของเรานั่นเองนะ
ที่ตรงที่เขียนว่า live program ครับเราระบุรายการถ่ายทอดสดไว้หมดแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะ
นะ ส่วนเมื่อวานนี้ใครพลาดรายการไหนไม่ต้องห่วงค่ะ เมื่อวานนี้เราก็อัพขึ้นไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะนะ ก็ไม่ว่าจะเป็น Tank Asia Master ของเรานั่นเอง เมื่อวานจัดเต็มไปเลยสามคู่เนี่ย
สามคู่รวด
คือ เขาแข่งแบบนี้
เออ
ศูนย์สาม
เออ
อ่าหนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งสามอืม
สามสองคือบอกว่าสามเกมสี่เกมห้าเกม โอ้โห
คือเขาแข่งแบบนี้ไง best best of five ไงคือใครได้สามก่อนก็ชนะแล้วเกมสุดท้ายมันมันจริงๆอ่ะ
ใช่ แต่ อืม เฮ้ยแต่ก็ดีนะคือเกมจบไวมาก แมตช์นึงเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงห้าทีเลย
ก็ใช่ไงแต่มันมาเนี่ย
อืม นะ แล้วก็เมื่อวานมีอะไร Point Blank League เมื่อวานโอ้โหยิงกันแบบว่าสุดยอดมากเลยอะแล้วก็
พอยแบงลี่ เลือดสาม
ค่ะ แล้วก็สำหรับคอบอลนะคะ ก็ฟีฟ่าออนไลน์สาม
อะไรสาม
ใช่แล้ว เราก็อัปเดตขึ้นไปแล้วนะ
รอบหกสิบสี่ทีมเมื่อวานนะ
ค่ะ นะ
แล้วก็เพวิยูเทวดาทู
ใช่แล้วสาวๆเห็นเขา
สาวๆของเราครับ สาวๆบอกว่าสาวๆว่าโหดมากสาวๆโหดมาก
ลือ เออเขาลือกันทั้งออฟฟิศอ่ะ คือแบบใครไม่ดูไม่ได้พลาดไปเมื่อวานเนี้ย
ต้องไปดูเลยนะ
ต้อง ใช่แล้วนะ
แต่บอกว่าสาวๆไม่มีดีแค่หน้าตาครับ <laughs> ก็จริงๆอ่ะสาวๆไม่ได้มีมีดีแค่หน้าตาการเล่นของสาวๆฟอร์มโหดขนาดนี้ครับ
แล้วเราอ่ะเมื่อวาน เฮยูแอล
เฮยู
แอล เป็นไงล่ะ
ชนะแน่นอนครับดูด้วยครับใครเล่นครับไม่ใช่คัตตูนนะผมบอกไว้ก่อน
อ๋อเหรอเออว่างๆอยากเข้าไปเล่นบ้างอ่ะ
ก็เล่นนี่ครับก็เดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวตั้งห้องบอกเลยครับยำเอมิเอมิครับ
เฮ้ยใครจะยำใครกันแน่นะ
โย โอเคครับแล้วก็วันนี้มีข่าวอะไรบ้างครับเอมิเอมิ
แหม ข่าวเหรอเอ้ยรู้สึกว่าจะมีงานไอ้นี่ใช่ไหมอะไร จี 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 ดีเด
จี จีจี ดี เด ครับที่สุราษฎร์ครับ
ที่ ค่ะที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีของนั่นเองนะสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้ก็คนไหนที่อยากไปแวะเวียนไปเที่ยวไปอะไรไป
ใช่ครับอือ ไปร่วมชมมีของแจกลืมล่ำจาก
ใช่
ทีที
ใช่
Sport อย่างเงี้ยก็ gaming gear เทพๆมีแข่ง
ค่ะมีมีแข่งด้วยใช่ป่ะ
เอส เอฟ ครับชิงแชมป์ตัวแทนภาคใต้ครับ
ค่ะ อือฮึ
อืมแล้วก็ยังมีข่าวอีกอย่างข่าว Dota ทู ก็เป็นเก่าการแข่งขันครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะเริ่มเปิดซิงกันแล้วการแข่งขันก็มี Evolution Open ครับ
อืม
ที่จะเริ่มวัน วันอาทิตย์
วัน ค่ะ
ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็น Neolution เดนโดตาแล้วก็
อืม
Evolution Gosu
โอ้โหสามรายการรวดเลย
คือเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นของ Neo นี่ที่เขาจัดกันแบบเต็มๆมาให้แบบได้ดูกันแน่นอนครับ
เยอะมาก
ส่วนใครที่ลงแข่งก็อย่าอย่าพลาดเลยครับผมจริงๆว่าทีมแข่งทุกทีมอ่ะน่าลงทุกรายการนะเพราะว่าเหมือนฝึกปือฝีมือไปเรื่อยครับนีโอเขาจัดมาให้เราเราก็ต้องสนองสนองนี้ของเขาให้หน่อย
ค่ะ อืมช่วงนี้มีข่าวรับสมัครรับสมัครการแข่งขันที่ไหนปะ หรือว่า
เนี่ยครับมันหมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอโหเสียดาย
โอ้โห คิดดูดิเดี๋ยวแรมเพจสี่เดี๋ยวก็เนี่ยสิ้นเดือนมาอีกแล้ว นีโออีกสามรายการที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้อีก
โอ้โห
คือมันเยอะมากครับแต่เดี๋ยวสิ้นเดือนต้นเดือนหน้าจะมีเดอะพรีเมียร์ลีกของทางถ้วยทางยุโรป ใครที่อยากได้เซ็ตดราก้อนไนท์เท่ๆต้องซื้อตัว
อืม
อ่านข่าวอ่านข่าวเราได้เราเคยเขียนไว้แล้วครับ
อืมเข้าไปอ่านได้ที่ ที จี พี แอล ดอท เอ็น ดอท ที เอช นะจ๊ะ
ตามนั้นจ้ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ก็วันนี้มีหมดแล้วใช่ปะ
แล้วก็อีกสำคัญ Dota ทู ครับวันนี้มีอัปเดต patch
จริงป่ะ
ยิซูกินั่งเขียนอยู่สามชั่วโมงครับเรื่องงงอยู่ข่าวเดียวครับ
ไอ้เราก็ว่านั่งอยู่ข้างหมดแต่นั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ ก็เห็นลองนู้นลองนี่อยู่นั่นครับก็ไปดูกันได้ครับอ่านข่าวที่ซูกิอัปเดต patch ครั้งนี้กันได้นะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่น่าไม่น่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีของอะไรมาใหม่ปะ
เซตต่างๆไงที่จะใกล้จะเข้ากันแล้วเป็นกล่องมีอะไรพวกนี้เซตนิกแอสซัสซินเซตเซตตัวต่างๆครับที่จะเข้ามาใหม่
ขอขายของหน่อยได้ปะ
Steam Wallet ครับ
แน่นอนค่ะแถมเราก็มี
กิจกรรมดีๆครับที่ใครซื้อ
ใช่
Steam Wallet ช่วงนี้นะก็มีสิทธิ์ครับ โชคชั้นแรกครับคุณจะได้โปสการ์ด
ค่ะ
Dota ทู แบบ rare item เลยนะ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ซื้อซื้อในช่วงวันที่ห้าสิงหาถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาครับรับไปฟรีๆนะ
อืม อืมสามารถเข้าไปอ่านในรายละเอียดได้ที่ ที จี พี แอล ดอท เอ็น ดอท ที เอช เช่นกันค่ะ
นี่แค่ช่องชั้นแรกชั้นที่สองนี้ไปอ่านเอาเองดีกว่า
ใช
บอกคำเดียวว่าบินบินไปเที่ยวอ่ะ
่ เฮ้ย
ใช้คำว่าบินไปเที่ยวอ่ะบอกอย่างนี้เลยอ่ะ
อยากได้
คุณพลาด
อ่ะ
คุณ
คุณแค่ซื้อตังเติมของเอามี
คุณ Steam Wallet คุณได้ทั้ง Steam Wallet แล้วคุณจะได้โชคอย่างนี้คุณไม่ซื้อคุณ
พ ลาดอ่ะ
ไม่อยากจะบอกไปมันมันบินไปเที่ยวต่างประเทศอะแค่ เสียแค่สิบเหรียญอะสามร้อยกว่าบาท
สามร้อย
เออ
ขั้นต่ำคือสิบเหรียญใช่ป่ะโอ้
ใช่ครับ
ย
มันไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะก็เป็นไปตามนั้นนะครับรายละเอียดอ่านได้ที่ข่าวครับ
ค่ะ
ที จี พี แอล ดอท เอ็น ดอท ที เอช
ค่ะ
ครบถ้วนทุกอย่างที่เราพยายามจะหามาให้ได้ครับ
ค่ะวันนี้เราก็หมดอัปเดตกันแล้วเนาะนะ
ใช่ครับเดี๋ยวต่อไปผมก็ต้องเข้ารายการครับ
ค่ะ
เราหันมองนาฬิกาผู้อีกห้าทีแล้วเข้ารายการครับ
อันนะโอเคนะคะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากอ่านข่าวอะไรที่เราเกริ่นไปตะกี้นี้ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ ที จี พี แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ค่ะส่วนใครที่อยากดูคลิปย้อนหลังของเรานะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช TGPLchannel ค่ะ
ก็เรื่องข่าวอีกอย่างหนึ่งครับสามารถตามได้ที่ Facebook Fanpage ของเรา
ใช่
เพราะว่าเราจะแปะไว้ตลอด
ค่ะก็แฟนเพจของเรานะคะก็เป็น
อ่า
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที จี พี แอล ที วี นะคะ
หนึ่งและก็สองครับฝากไว้ทั้งสองช่องด้วยครับ
ส่วนช่องสองนะคะก็จะเป็น slash ที จี พี แอล สองค่ะ
ใช่ครับนี่ไงทุกพูดครับแล้วผมไม่พูดครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีส่งเสียงสัญญาณครับมาหาเราครับ โอเคครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว
ค่ะก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะก็เวลาประมาณนี้แหละตอนประมาณบ่ายสามสี่สิบห้าเราจะมาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆฟังนั่นเองนะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นจ้า
ค่ะส่วนตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่